ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าถึง เรื่องอภินิหารเรื่องอัศจรรย์อย่างหนึ่งของหลวงปู่สวงนะครับ คือการมาจุติแบบไม่ต้องอาศัยครรภ์มารดา หลวงปู่สวงท่านเป็นพระอริยะ เจ้าที่มีวิถีชีวิตหรือมีการเป็นอยู่ที่ลึกลับ เหนือโลกเหนืออจินไตยเหนือธรรมชาติอย่างคนปุถุชนอย่างเราจะเข้าใจนะครับ หลวงปู่สวงท่านเป็นพระ ที่มาแบบ จุติโดยไม่อาศัยครรภ์มารดา หรือที่เรียกกันง่าย ๆว่า การมา แฝงร่างของผู้ที่ ไม่มีชีวิตนั้นแล้ว อย่างนี้เป็นต้น เรื่องของหลวงปู่สวงเนี่ยเป็นเรื่องที่ลึกลับเล่าขานกันมาเป็นระยะเวลายาวนาน อันบางท่านก็ว่าท่านมีอายุเป็นพันปี มีอายุ700 ปีเป็นต้น หรือบางครั้งหลวงปู่สวงเนี่ย ก็เล่ากันว่าท่าน ทิ้งร่างนั้นแล้วมาอยู่ร่างนี้ และท่านยังจะต้องหาร่างอื่นอีกไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นการค้ำจุนพระศาสนา เพื่อสืบทอดพระศาสนาให้ครบ 5,000 ปีตามปฏิปทาของท่าน อันนี้ก็เป็นเรื่องวิสัยเหนือโลกเหนืออจินไตย การมาของหลวงปู่สวงแต่ละครั้งเนี่ยมาแบบประหลาดประหลาดและมาแบบอัศจรรย์ คือบางครั้งก็มาในร่างใหม่ก็มี หรือบางครั้งก็ยังเป็นจิตดวงทิพย์ที่มาในร่างของท่านก็มี อันนี้ก็เป็นเรื่องประหลาดเป็นเรื่องอัศจรรย์เหนือโลกที่คนทั่วไปจะยากเข้าใจแต่ผู้ที่ มีฌานสมาธิหรือผู้ที่มี อำนาจจิต เหนือปุถุชนธรรมดาย่อมจะเข้าใจในเรื่อง ของประเภทนี้ อันหมายความว่าผู้ที่ เป็นวิมุตติเหมือนกันจะเข้าใจ ส่วนผู้ที่เป็นสมมุติอย่างเรายากแท้จะเข้าใจต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆ นานาหาที่จบไม่มีหาที่สิ้นสุดไม่มีในเรื่องอย่างนี้ นะครับ ผมจะขอเล่าไว้ในเชิง เป็นแง่คิดไม่ได้ให้งมงายหรือให้ศรัทธาแบบไม่มีสติปัญญาหรือศรัทธา แบบขาดสตินะครับ เราจะต้องเป็นผู้ที่มีศรัทธาแบบเสมอด้วยปัญญา เล่าเรื่องของหลวงปู่สวงเนี่ยหลวงปู่สวงเนี่ยท่านเป็นพระในยุคไหนไม่แน่นอน แต่ มีหลาย ปัจจัยหลายสาเหตุ หลายสิ่งหลายอย่างที่จะส่งผลหรือเอื้ออำนวยให้เป็นไปได้ เช่นหลวงปู่สวงเนี่ยท่านเป็นคนเขมรแน่นอน แต่จะเป็นคนเขมรในยุคไหนนั้น เป็นอีกเรื่อง แต่ก็มีหลักฐานจากการเขียนภาษาหรือการเขียนหนังสือของท่าน มันยืนยันบ่งบอกได้ว่าไม่ใช่ภาษาเขมรในยุคปัจจุบัน แต่เป็นภาษาเขมรแบบขอมโบราณ อันนั้นหมายถึงว่าหลวงปู่สวงท่านต้องเป็นผู้ที่มีอายุชีวิตจริงๆ อยู่ในยุคสมัยขอมโบราณเรืองอำนาจ เพราะการเขียนภาษาที่ท่านเขียนตัวหนังสือที่ท่านเขียนตามจีวรตามฝาผนังหรือตามหนังสือกระดาษที่ท่านเขียนหรือท่านจารนั้นเป็นคำอวยพรเป็นการให้พรก็ตามเป็นคาถาก็ตาม มันเป็นภาษา ลักษณะเหมือนภาษาของโบราณที่อยู่ในยุคของสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่1ถึงที่7เป็นต้น เช่น การเขียนหรืออะไรมันมีเข้าโครงคล้ายกับศิลาจารึกหลายอัน ลองไปเทียบดูนะครับ ตัวหนังสือของหลวงปู่สวงภาษาเขียนไม่ได้เป็นภาษาเขมรเหมือนยุคปัจจุบันนี้ แต่เป็นภาษาขอมโบราณ อันนี้ยืนยันแน่ชัดแน่นอนว่าหลวงปู่สวงท่านต้องเป็นพระที่มีชีวิตอยู่ในยุคของขอมโบราณนั้นแน่นอน อันส่วนภาษาของท่าน ก็เป็นภาษาสำเนียงแปลกๆ ไม่ใช่เป็นสำเนียงของเขมรในยุคปัจจุบันที่พูดกันแน่นอน แต่ก็ไม่ได้ต่างมากมาย ฟังพอเข้าใจ ฟังพอรู้เรื่อง อันนี้ก็พูดได้ว่าภาษาของท่านเป็นภาษาเหมือนภาษาของคนโบราณคนสมัยอยุธยาที่พูด กับเราในยุคปัจจุบันจะต่างกันนิดหน่อย แต่ก็ฟังรู้เรื่องว่าท่านพูดว่าไง แต่ส่วนใหญ่ใช้เป็นภาษา เขมร ภาษาเขมรฝ่ายภาษาเขมรต่ำเป็นต้น เขมรต่ำหรือเขมรโบราณเขมรยุคก่อนนะครับ ของหลวงปู่สวงจะใช้ภาษานั้นเป็นต้น แต่เวลาเราสื่อสารกับท่าน ในเรื่องของพระประเภทปฏิสัมภิทายา แม้จะพูดภาษาใดในโลกท่านก็รู้เรื่องด้วยอภิญญาของท่าน ท่านรู้ว่าเราพูดยังไง แล้วอีกอย่างหนึ่งระดับพระที่ได้ทรงฌานอภิญญานี้ แค่จิตเรานึกอะไรท่านก็รู้แล้วว่าจิตของเรานี้นึกอะไร อยากจะรู้เรื่องอะไร การโปรดสัตว์ของหลวงปู่สวงนี่ก็แล้วแต่จังหวะโอกาสบุญวาสนาของใคร บางท่านก็บอกว่าหลวงปู่สวงให้หวยแม่นให้หวยถูก บางท่านก็บอกว่าบูชาหลวงปู่สวงกราบไหว้หลวงปู่สวงแล้วเจริญรุ่งเรือง อันนั้นก็คืออยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนบุญบารมีที่ครูบาอาจารย์ อย่างพระเหนือโลกอย่างหลวงปู่สวงจะสงเคราะห์เป็นต้นนะครับ อันเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องอาจินไตยนิดนึง คือ ไม่ได้บอกว่าให้งมงาย ไม่ได้บอกว่าให้ศรัทธาจนไม่มีสติปัญญา แต่เราจะใช้หลักฐาน การพิจารณาอิงทุกยุคทุกอย่างมาประกอบกัน และจะหาที่ไปที่มาได้แน่นอน ส่วนเรื่องการจุติแบบไม่ได้อาศัยครรภ์มารดานี้ ก็ไม่ได้มีแต่หลวงปู่สวงอย่างเดียว หลวงพ่อกบวัดเขาสาลิกาก็มี หลวงพ่อโอภาสีก็มี และหลวงปู่และหลายองค์ที่มีการบันทึกจดบันทึกไว้ก็มีเป็นต้น อย่างนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกครับ เป็นเรื่องที่มี แล้วการที่ว่าหลวงปู่สวงเนี่ย มีอายุยืนยาวจริงหรือไม่จริงนั้น ในภาพมิติแต่ละมิติที่ซ้อนกัน จริงๆแล้วดวงจิตของท่านที่ท่านอยู่ยัง ยืนยาวแต่เรื่องสภาวะสังขารอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะของธรรมชาติ เช่นร่างนี้หมดอายุการแล้วท่านก็เปลี่ยนร่างใหม่อย่างนี้เป็นต้น หลวงปู่สวงเป็นพระอริยเจ้านะครับ ไม่ใช่ สิ่งที่ คนเข้าใจเช่นว่าหลวงปู่สวงเป็น เทพเจ้าบ้างเป็นฤาษีดาบสหรือเป็นผีสางเทวดาอะไรไม่ใช่นะครับ ลักษณะของ ผู้ที่มาจุติแบบไม่อาศัยครรภ์มารดาจะเหมือนกันอย่างนี้ทุกองค์ครับมาอาศัยร่างนั้น เมื่อร่างนั้นสิ้นสุดก็ไปอยู่อีกร่างหนึ่งเพื่อสร้างบารมีต่อไปแต่ร่างที่ท่านจะไปแฝงอยู่หรือท่านจะไปจุติอยู่ด้วยร่างนั้นต้องเคยเป็นร่างที่มีบุญมีกรรมต่อท่าน ที่จะต้องมาชำระบุญกรรมเก่าด้วยกันไม่ใช่อยู่ดีๆอยากจะไปอยู่ร่างไหนก็ไปไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ร่างนั้นจะต้องมีกรรมต่อกัน ทุกอย่างในโลกไม่มีความบังเอิญครับเป็นเรื่องของกรรม เป็นเรื่องของวาสนาเป็นเรื่องของบารมีเก่าเดิมของท่านและบารมีเก่าเดิมของผู้นั้นบางครั้ง การมาของท่านก็มาในลักษณะอย่างนี้เรื่องของพระเหนือโลกพระอาจินไตยเนี่ย มันมีหลายอย่างที่เป็นเรื่องน่าศึกษาเป็นเรื่องน่าค้นคว้าหลวงปู่สวงท่านสำเร็จกสิณธาตุทั้งสี่อันมีดินน้ำลมไฟท่านสามารถสำแดงฤทธิ์ห่อเหินเดินอากาศ ล่องหนหายตัวได้เรียกของมาในอากาศก็ได้ หรือเสกอะไรให้เป็นมีชีวิตชีวาขึ้นมาก็ได้หรือท่านไม่ฉันข้าวเป็นวันเป็นปีเป็นเดือนก็ยังได้ท่านไม่ส่งน้ำมาเป็นปีกลิ่นตัวก็ไม่มีด้วยอำนาจของศีลของท่านที่มีความบริสุทธิ์แล้วการอยู่ของท่านอยู่ง่ายอยู่แบบนั้นเวลาหนาวท่านก็ไม่ได้หนาวไม่สะทกสะท้านเวลาร้อนท่านก็เฉยๆคือการวางอารมณ์อุเบกขาเป็นการทรงฌานสมาธิอย่างหนึ่งของพระอริยเจ้า ไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่ว่าท่านมีความอดทนท่านอดกลั้น หรือท่านแสดงตัวตนอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งแต่เป็นการทรงฌานสมาธิ ด้วยอำนาจของฌานสมาธินี้นะครับ ไม่ผู้ใดได้ถึงฌานสมาธิระดับนั้นแล้ว การกินการอยู่การขับการถ่ายไม่เป็นเรื่องอะไรเลยเป็นเรื่อง จิ๊บจ้อยเป็นเรื่อง เล็กๆในตัวของท่านจะกินก็ได้ไม่กินก็ได้ อยู่ในน้ำก็ได้อยู่ท่ามกลางความร้อนท่ามกลางความเย็นท่านอยู่ได้ด้วยอำนาจของฌานสมาธิ ผู้ที่ทรงฌานสมาธิอย่างนี้ระดับพระอริยเจ้าพระเหนือโลกพระที่มีความวิเศษลึกล้ำอย่างนี้นี่หาน้อยยากหลายองค์ แทบไม่มีนะครับไม่ได้มีหลายองค์ในประเทศนี้นะครับในประเทศไทยและใน ยุคที่เรารู้จักนี้ครับมีน้อยองค์มากนะครับซึ่งปรากฏให้เราเห็นและเป็นเรื่องเล่าลือกันที่เห็นเด่นชัดก็คือหลวงปู่สวงองค์นี้แหละครับหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินหรือหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินแล้วแต่บุคคลจะกล่าวขานไปเป็นพระมหาเถราจารย์พระอริยะ บุคคลพระอริยสงฆ์แห่งแดนอีสานใต้ ท่านมีชีวิตที่เรียบง่ายสมถะท่านเป็นผู้ที่ถือพร้อมด้วยวิชาและจรณะ การเทศนาสั่งสอนของหลวงปู่ส่วนใหญ่ท่านจะไม่ได้เทศแต่ท่านจะทำให้ดูให้เห็น มีคนเอาเงินเอาทองไปถวายท่านท่านก็เผาทิ้งเพื่อสอนว่าการไม่ยึดติดในลาภสักการะใดๆเนี่ยการอยู่แบบสมถะอยู่แบบสันโดษอยู่แบบไม่มีภาระเนี่ยเป็นความสุขอย่างยิ่ง บุคคลใดก็ตามอยู่แบบมีภาระอยู่แบบกังวล อยู่แบบหลับหลับตื่นตื่นย่อมเป็นทุกข์ทุกข์นี้เกิดที่ใจเมื่อสละออกจากใจแล้วสิ่งนั้นย่อมไม่เกิดไม่เป็นทุกข์นี่คือคำสอนหลักสอนง่ายๆการอยู่แบบ สบายสบายอยู่แบบไม่ยึดติดในอะไรทั้งสิ้นเรียกกันว่าไม่ยึดติดในสังขารไม่ประวิงประวรในสังขารนี้อยู่แบบนี้ แต่สิ่งที่อัศจรรย์อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นคือ ท่านอยู่ตรงไหนลาภสักการะก็หลั่งไหลมาที่นั่นฝากติดตามตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับสำหรับหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินสวัสดีครับ